สมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบทูลว่านักบวชศาสนาอื่นเขามีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนในศาสนาของเขาแต่ว่าในศาสนาพุทธยังไม่มีพระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนในวัน8ค่ำ14ค่ำหรือ15ค่ำ พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะเพื่อกำหนดให้มีการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน การประชุมพระสงฆ์ซึ่งเป็นพุทธสาวกนั้นจะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นผู้สวดพระปาติโมกข์พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปก็จะนั่งฟังด้วยอาการอันสำรวมและตั้งใจฟังจนกระทั่งจบ คำว่าสวนะแปลว่าการฟังและคำว่าธรรมสวนะแปลว่าการฟังธรรมวันฟังธรรมหรือภาษาพูดเรียกว่าวันพระ ในทางศาสนายังได้เรียกว่าวันอุโบสถซึ่งแปลว่าวันถือศีลของอุบาสกอุบาสิกาผู้ต้องการบุญกุศลเป็นกรณีพิเศษ ชาวบ้านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตรถวายอาหารหวานอาหารคาวแด่พระสงฆ์สมาทานศีลและฟังธรรมเทศนาที่วัด ในวันธรรมสวนะนี้ชาวบ้านก็จะละเว้นจากการประพฤติกิจที่เป็นบาปต่างๆมีการสมาทานรักษาศีลพระสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาและสนทนาธรรมกันซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง ในประเทศไทยปรากฏหลักฐานว่าได้มีประเพณีวันพระมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วันพระในปัจจุบันคงเหลือธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แต่เฉพาะประเทศที่นับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทเช่นศรีลังกาพม่าไทยลาวและเขมรในอดีตประเทศเหล่านี้ถือวันพระเป็นวันหยุดราชการ ในประเทศไทยหลังจากวันพระได้ถูกยกเลิกไม่ให้เป็นวันหยุดราชการทำให้วันพระที่กำหนดตามปฏิทินจันทรคติส่วนใหญ่ไม่สอดคล้องกับปฏิทินที่ใช้อยู่กันทั่วไป เช่นวันพระไปตรงกับวันทำงานปกติซึ่งคือหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันห่างหายจากการเข้าวัดทำบุญในวัน